สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนโหลดโปรแกรม Sony Vegas Pro 14 นะครับ เป็นเวอร์ชันล่าสุดเลย นี่นะครับ ลิงก์เดี๋ยวผมจะแปะไว้ใต้คลิปนะครับ อันนี้ลิงก์ผมวิธีแก้ Sony Vegas Render แล้วมันค้างครับ ผมก็จะแปะลิงก์ดาวน์โหลดไว้ เป็น Sony Vegas 14 นะครับ กดลิงก์ไปอันนี้สอนวิธีดาวน์โหลดนะครับ กด จะไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติครับ แล้วบางทีมันอาจจะมีรูปภาพให้เราเลือกให้ตรงกัน แล้วก็กด มันก็จะเป็น get link เหมือนกันนะครับ พอกด get link แล้วก็รอสักพักครับ มันจะขึ้น media file แล้วกดดาวน์โหลด มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ พอเรา โหลดเสร็จปุ๊บ มันก็จะเป็นนี่ครับ แตกไฟล์เสร็จปั๊บ มันก็จะมาเป็นตัวนี้ นี่แล้วเรา ก็ติดตั้งเลย อันนี้เป็น Sony Vegas Pro 14 ตัวล่าสุดเลย ที่ผม ไปเจอมาก็เพราะว่าผมใช้ก่อนหน้านี้ผมใช้ Vegas 11 แล้วทีนี้มัน render แล้วค้างครับผมก็หาวิธี หาไปหามาไม่รู้จะหายังไง ผมก็เลยเอ้ยเดี๋ยวลองเปลี่ยนเวอร์ชันดีกว่าเผื่อมันหาย ก็เลยไล่ดูเรื่อยๆ อันนี้คือ Create Shortcut on Desktop คือพอ install เสร็จแล้วปุ๊บ มันก็จะมีไอคอนให้เข้าผ่านหน้า desktop นะครับ เราก็กด install ไป ส่วนตรงนี้ก็สามารถเลือกที่เราจะให้ Sony Vegas save ไว้ได้ไหนก็ได้นะครับ ลองเลือกดู กด install ทีนี้ผมก็เลยต่อจากเมื่อกี้ครับ ผมก็เลยลองโหลดโปรแกรม Sony Vegas Pro 14 มา พอติดตั้งเสร็จปุ๊บ อ้าว ปรากฏว่ามัน render ได้ ไม่ค้างเลย ผมก็เลยลบ 11 ทิ้งมาใช้ 14 แทนเลยครับ ก็โอเค หน้าตาก็จะอาจจะแปลกๆจากเวอร์ชันเก่ามาหน่อย แต่ก็คล้ายๆกันคงจะดูไม่ยากเท่าไหร่ครับ อันนี้เป็นวิธีติดตั้งนะครับ ก็ใกล้จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวรอ แป๊บนึงพอติดตั้งเสร็จปุ๊บ มันก็จะมีให้เรา patch พอ patch เสร็จปุ๊บ มันก็จะใช้ได้ถาวรเลย แล้วทีนี้ผมจะ ทำการตัดต่อให้ดู แล้วก็ render ให้ดูด้วยว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่าครับ เดี๋ยวรอสักแป๊บ ติดตั้งแป๊บเดียว ไฟล์ก็ไม่ใหญ่นะ 400 MB เอง นี่ผมเปิดโคตรเยอะเลย ผมชอบเปิดทิ้งไว้อย่างเงี้ย เวลา เข้าใหม่แล้วมันหาง่ายดีจาก Google เนี่ย เสร็จแล้ว แล้วทีนี้เดี๋ยว ถ้าเพื่อนๆมีโปรแกรม Anti Virus ก็ปิดไว้ก่อนนะครับ ของผมไอ Anti Malware นี่มันชอบ ลบ patch ของผม ส่วนในอันนี้ก็ไม่เป็นไร Anti Virus ของผม อันนี้ ถือว่าโอเคอยู่ เราคลิกขวา Run as admin ตอบ yes ไป กดตอนนี้นะครับ กดซ้ายมือ กดไปหนึ่งที เสร็จเรียบร้อยครับ นะทีนี้เราก็ นี่ครับ Sony Vegas Pro 14 กด Enter เข้าไป รอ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  โลโก้ตอนเข้าสวยดีเนาะ และนี่ก็จะเป็นลายเส้นนะครับ เป็นแพด ของเจ้าของแพดครับ อันนี้จะเป็นคลิป ที่ผม ทำค้างไว้ ไม่ได้ออกนะ ผมจะลองมา render ให้เพื่อนๆดูแล้วกันครับ เอาสั้นๆพอเนาะเอาให้พอรู้ว่ามัน ใช้ได้ เดี๋ยวนะ อย่าไป แค่นี้พอแล้วกัน ก็ไฟล์ render เดี๋ยวผมชอบ widescreen ปรับใหม่ครับเอ้ยไม่ใช่ผิดอัน เนี่ยครับมันจะสับสนระหว่างไอ้ เวกัสรุ่นเก่ากับเวกัสรุ่นใหม่คือไอ้เวกัสรุ่นเก่าตรงนี้มันจะเป็นสีฟ้าๆสีเขียวๆนะแต่ไอ้รุ่น Pro 14 นี่มันเป็นขาวดำหมดเลย เพื่อนๆอาจจะ สับสนนิดนึงผมก็ยังสับสนเลย นี่ครับปรับ template ให้มันเป็น wide screen ผมเอาระดับ 720p wide เนี่ย มันก็ wide screen ให้แล้วล่ะโอเค ทีนี้ก็ กด render as ผมก็ตั้งค่าตามนี้เลย กด render นี่ครับ สามารถใช้งานได้จริง 100% เลยผมทดสอบให้เห็นกันจะๆกันเลย นี่ครับเสร็จเรียบร้อยกด Open นี่ครับคลิปที่ render เสร็จออกมาเมื่อกี้ครับ คลิกเข้าไปเลย ก็จะประมาณนี้ ครับ มีแค่นี้นะครับ ครับถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามหรือ Subscribe ช่องผมด้วยนะครับผมจะได้มีโปรแกรมหรือเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากเพื่อนๆ ตลอดเลยครับ ครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ